อ่ะมาดูคืบหน้าดิจิ t a ลวอลเล็ตนะครับ วันนี้ลงรายละเอียดเยอะมากนะครับ เรื่องคุณสมบัติก่อน คุณสมบัติก็คืออ่ะอายุ 16 ปี 16 ปีนับวันไหน ก็คือนับจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2567 หรือวันสุดท้ายของการลงทะเบียนครับ รายได้เนี่ยถ้าเทียบก็คือปีหนึ่งอยู่ที่ 840,000 บาท ถูกไหมครับ หรือว่า 840,000 บาทต่อปีเนี่ยก็ดูจากเกณฑ์ภาษีนะครับ เกณฑ์ภาษีปี 2566 ครับ เอาส่วนเงินฝากไม่เกิน 500,000 เป็นสกุลเงินบาทเท่านั้นนะครับ เป็นเงินฝากอะไร เงินฝากกระแสรายวัน ออมทรัพย์ฝากประจำบัตรเงินฝากหรือใบเงินฝากต่างๆ แล้วเนี่ยรวมแล้วไม่เกิน 500,000 ต้องไม่เกินวันที่เท่าไหร่ ไม่เกิน 31 มีนาคม 67 นั่นหมายความว่าโยกเงินไม่ทันแล้วนะจ๊ะ ส่วนแอปพลิเคชันที่ใช้ในการเชื่อมโยงข้อมูลต่างๆวันนี้ทั้งคุณจุลพันธ์คุณเผ่าภูมิก็บอกแล้วนะครับว่าใช้แอปพลิเคชันทางรัฐนะครับ เดี๋ยวค่อยมาสอนนะ